ภูหน่วยนี่ สูงเลย อย่าว่าบ่สูงเลย หน่วยนี่ ภูสูงขนาด ขึ้นไป ขึ้นไปแล้วหน่วยนี่ สูง มันเป็นถ้ำ มันเป็นถ้ำเลย เป็นถ้ำ มีถ้ำ ภูอ้อม ก็จักคือกับตัวนั่นนะ ไปสุดนั่นเลย ภูน้อยเขาเอิ้น เจริญพรญาติโยม พบกับพระอาจารย์ไพรวรรณ์ ทีพารัตน์ มื้อนี้ได้โอกาสเข้ามาจังหวัดมุกดาหารพี่น้อง สิพาพี่น้องชมบรรยากาศอยู่ริมแม่น้ำโขงพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งบรรยากาศกันเลย ให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องทางลาว เพิ่นเฮ็ดตอฝั่ง เฮ็ดกันเจือน เพิ่นเฮ็ดกันเจือนไว้ เห็นบ่ เดี๋ยวซูมมาให้เบิ่ง เพิ่นเฮ็ดกันเจือนไว้พี่น้อง พี่น้อง คันซูมเข้าใกล้หลายมันสั่นพี่น้อง เห็นบ่ โอ้ย พี่น้องทางลาวเลย ได้โอกาสเข้ามาก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง บ่ได้เข้ามาดนแล้วญาติโยมเลย ก็เลยมาถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องทางยูทูบเฮาเบิ่งพี่น้อง โตขึ้นไปพุ้นก็เป็นสะพานไทยลาวแห่งที่ 2 พี่น้อง มุกดาหารสะหวันนะเขต ปู๊ เหลียวเห็นเข้มๆ พุ้นละ เห็นบ่ อาจารย์ซูมเข้ามา ซูมมาใกล้หลายมันสั่นพี่น้อง ภาพสั่น ที่ได้โอกาสมาจักหน่อยก็ออกพรรษานี่ก็แข่งเรือ เพิ่นเอาเรือ เรือนี่เป็นเรือไอ้ วัดศรีบุญเรือง วัดเรือวัด เจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารพี่น้องเรือลำนี้ เพิ่นเอาลงมาซ่อม บ่แม่นอันเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารพายได้พี่น้องญาติโยมเฮานี่แหละพาย แต่เป็นของเจ้าคณะจังหวัดเพิ่น ผู้ละเพิ่นสิปล่อยดอนท่าเรือ ท่าด่านเรือท่าด่านเรือพุ่นล่ะพี่น้องข้ามไปสะหวันนะเขต ซึ่งแต่ก่อนบ่ทันมีสะพานนี่เพิ่นก็สิมาข้ามเรือพี่น้องทางลาวก็สิมา จากตัวพุ่นล่ะ เป็นอันนั้น ก็สิมาข้ามทางนี้ล่ะพี่น้องข้ามมาเรือช่วงบ่ทันได้เฮ็ดสะพานแต่มันก็สิลำบากแหน่ ช่วงนี้เฮ็ดสะพานแล้วก็ง่ายแหน่แต่ว่ามันก็ จุกจิกในการ เดินเรื่องพี่น้อง แต่ก็บ่จุกจิกดอกเฮาก็อดเอาดีกว่าเฮาข้ามเรือข้ามทางสะพานมันสิง่ายกว่าพี่น้อง พี่น้องทางลาว พี่น้องทางลาวเห็นคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้พระอาจารย์เด้อพี่น้อง สะหวันนะเขตมุกดาหาร สะหวันนะเขตมุกดาหารเดี๋ยวพระอาจารย์สิเข้าไป ในวัดก่อนจักหน่อย เดี๋ยว มีโอกาสอีกเดี๋ยวพระอาจารย์สิมาถ่ายให้พี่น้องญาติโยมเบิ่ง เดี๋ยวจักหน่อยสิเข้าไปหาเพิ่นก่อนยัน พระอาจารย์ หน่อยสิหากันพี่น้องญาติโยม เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเดี๋ยวพระอาจารย์สิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อนึง รู้ว่าเห็นลงเย็น รู้เห็นลงเย็น
เห็นแหละ
ใส่ ฮะ
เห็นแล้ว
ฮะตอนนี้พระอาจารย์ก็ย่างเข้ามา ใน วัด ศรีบุญเรืองแล้วในวัด ในเบื้องต้นดอกไม้พี่น้องญาติโยมนะ
เป็นหยัง
ต้นดอกไม้เพิ่น ปลูกใส่กระถางต้นใหญ่อยู่วัดก็มีอยู่พี่น้องญาติโยมแต่เพิ่นใส่กระถางใหญ่มันเลยเป็นต้นใหญ่มันงามเลย ดอกไม้เพิ่นงามขนาดเลย ขนาดเพิ่นปลูกใส่กระถางน้อยโอ้ต้นอันนี้ ต้นอันนี้นางัวตัวนี้เอาไปปลูกบ่ได้เห็นว่าสีแดง เอาไปปลูกบ่ติดเลยต้น ดอกไม้เพิ่นงามคือ เพิ่นปลูกอันนี้ต้นอันนี้หนึ่งต้นหยังมันคล้ายๆคือต้นนอแนงเนี่ยต้นหยังเนี่ยพอหลัง นี่
กระเจียวแดง
ฮะ
กระเจียวแดง
แม่นบ่ ฮะ
กระเจียวแดง
แม่นบ่ต้นกระเจียว งามเด้ โอ้งามเนาะ เข้ามาในศาลาประเรียน ของ เจ้าคณะจังหวัดเป็นนั่ง เป็นเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร เพิ่นนั่ง ครูบาอาจารย์กันหลายรูปอยู่เด้
นิคมด้วยนะ ของนิคมคำสร้อยด้วยนะครับ อย่าเพิ่งนะครับ นิคมคำสร้อย ของนิคมคำสร้อยด้วยนะครับ จะได้แสดงสามีจิกรรมพ่อรองจังหวัดก่อน ก่อนที่จะได้เดินทางออก ด้านนอกศาลาการเปรียญนะครับ คือว่าเข้าแถวนี่แหละครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เข้าแถวในก็ได้ครับเพื่อความ หลวงพ่อเพิ่นรู้จะให้ผู้ใดเพราะว่าบ่เข้าแถวเด้ มันก็สิยากหน่อยหนึงเด้จักมือผู้ใดแน่ ของดีมีน้อยนะครับโยมไม่ออกขาวรอสักแป๊บหนึ่งเด้อให้พระซะก่อน ยังหลายอยู่ดอก ยังหลายอยู่โยมไม่ออกขาวกันแน่
กำลังแจกกำลังเอาถวายของดีให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์
เตรียมไว้ ให้ ทุกคน ไม่ออกขาวแล้วก็ทุกรูปด้วยนะครับ ทุกรูปด้วย มีเพิ่มเติมอีกไหมครับของคณะสงฆ์อำเภอเมืองมุกดาหารครับมีเพิ่มเติมอีกไหม
เดี๋ยวพระอาจารย์ที่เขาไปเอาเหรียญ
ปัจจัย
เดี๋ยวเขาไปเอาเหรียญนำ พวกคู่เพิ่นก็เจ้าอาวาสเจ้าคณะจังหวัดก็ ต่อแถวต่อแถวต่อแถว ต่อแถวต่อแถวเขาไปเอาเหรียญ เลขาถ่าย ไปเรื่อยๆเขา
นิมนต์ครับคณะสงฆ์อำเภอเมืองอำเภอเมือง คณะสงฆ์อำเภอเมืองคณะสงฆ์อำเภอนิคมคำสร้อยครับนิมนต์ครับ รอบจังหวัดครับ ของเมือง อ๋อจะร่วมเหรอ
แม่เขาไปเอาเหรียญ ถุงยาม
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะการังกะโรมาเส นะ โม
ท่าด่านนี่ท่าเรือท่าด่าน เต็มเพียบเลย วัด เจ้าคณะอำเภอเมือง เจ้าคณะอำเภอเมือง วัดเจ้าคณะอำเภอเมืองคือโบสถ์ เลขาถือกระเซ้า หน้าเขาโบสถ์คืองามแท้วะ ท่าด่าน
ปีหน้าขอแก้ตัวใหม่ครับพ่อ ปีหน้าถ้าจะไปขอรถ เอารถสำนักงานพุทธไป ครับผม ขอแก้ตัวใหม่นะครับ ปีหน้าพ่อ จะขอรถตู้ไป ไปนำคณะสงฆ์อำเภอเมืองเราก็ได้ครับผม รถตู้หนึ่งคันไป เดี๋ยวท่านอาจารย์เพิ่นจะเหมาให้ก็ได้หนึ่งคัน 1 วัน 2 วันก็วัน 2,000 นะพี่เนาะ ค่าน้ำมันผมออกให้ก็ได้ครับ ผมถวาย แต่ค่ารถตู้พี่ยุทธออก
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
โอ้ หลายรูปด้วย
คณะสงฆ์
หลายรูปเลย โกหกอะไรได้บาทนี่ คณะสงฆ์อำเภอเมืองมุกดาหารอบอุ่นครับพ่อ วันนี้มาอุ่นหนาฝาคั่ง ของคณะสงฆ์อำเภอเมืองมุกดาหารเมื่อสักครู่ที่รวบรวมปัจจัยนะครับ ถวายพระเดชคุณหลวงพ่อพระราชรัตนโมลี เจ้าจังหวัดมุกดาหารนะครับ จำนวน 9,260 บาทนะครับ ของหลวงพ่ออำเภอเราเจ้านาย
จากวัดเจ้าคณะอำเภอเมืองแล้วก็มาเก็บภาพบรรยากาศอยู่ริมแม่น้ำโขงคือเก่าพี่น้อง เรือใหญ่ เรือข้าม พี่น้องทางลาว สะหวันนะเขต เกาะตัวนี้ท่วมแล้ว เรือดูดทราย เพิ่นเฮ็ดกันเจือนเบิดแล้ว นี่เป็นท่าด่านของเรือ แต่ก่อนเงียบเหงาเดี๋ยวนี้พี่น้อง เพราะว่าคนไปข้ามสะพานทางรถหลาย ในเรือรอจอด ก็มีผู้ข้ามอยู่ ก็มีช่วงนี้เรือเงียบเหงา บ่คือแต่กี้ แต่กี้นี่เฮ็ดแนวกันเจือนเป็นหนทางลงแข่งเรือ เขาสิปล่อยจากพี้ละ ลงไปปู๊นวัดเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหารนี่พุ้นล่ะ นี่เรือไกลเด้ พุ้นเลย บ่แม่นใกล้ๆ เด้พี่น้องญาติโยม พุ้นเด้ ไกลๆ พุ้นเด้ ไกลคือหยัง แข่งไว้เลยเด้ คือไกลกะด้อกะเดี้ย อ่ะ เดี๋ยวจั่งสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อน นี่แหละท่าด่าน ท่าด่านทางเรือ ช่วงนี้ก็อยากมุ่นเบิดแล้วล่ะ เพราะว่าคนบ่ค่อยใช้ปานใด เขาไปข้ามทางรถหลายกว่า บ้านโพนสว่าง ก็คารวะ วันนี้กำเสร็จเรียบร้อยก็เดินทางกลับพี่น้องญาติโยม ย้านฝนตกค่ำ เดี๋ยวขากลับ เดี๋ยวสิเก็บภาพบรรยากาศหนทางกลับ ตำบลหนองเย็น หรือว่ากับบ้านโพนสว่าง ให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทางหลังกล้อง มุกดาหารอยู่ กำลังเดินทางกลับ ทางไป คือเส้นทางเส้นนี้สิไปดอนตาล ขึ้นอำเภอดอนตาล ทางหลัง ทางหน้าเด้พี่น้อง ทางหลังนี่ขึ้นไปพุ้นละ ทางสะพานไทยลาว สี่แยก ไปเส้นนี้ก็ออกพุ้น นี่ก็ออกไปเส้นทางนี้ โรงพยาบาลนกอินเตอร์ ไปมาถึงมุกดาหารบ่เห็นหอแก้ว แสดงว่ามาบ่ฮอดมุกดาหาร พี่น้องญาติโยม นี่คือหอแก้ว มุกดาหาร หอแก้ว ไปมามุกดาหารบ่เห็นหอแก้ว แสดงว่ามาบ่ถึงมุกดาหาร เห็นว่าหอแก้ว หอแก้ว จังหวัดมุกดาหาร เป็นทางเลี่ยงเมือง เห็นไหม บรรยากาศ เส้นนี้ขึ้นไปทางดอนตาล แล้วก็สิมีเส้นเลี้ยวอยู่เส้นหนึ่ง บรรยากาศ ออกไปบ้านปากทางหนองมัน ทางเส้นลัด ทางเส้นลัดพระใหญ่ วัดเขามโนรม พี่น้องเห็นว่าพระใหญ่ตั้งเขามโนรม เดี๋ยวมาจากพี่น้องทางลาวก็เห็นเด้ พระใหญ่ตั้ง